เรื่อยๆเพื่อให้มันเป็นการต่อเนื่องเนาะตั้ง2อาทิตย์แล้วนะคะไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลยเนาะ วันนี้ก็จะทำเป็นไฮไลท์ขึ้นต่อไปอีกนะคะซันญ่าใช้ระบบไฮไลท์นั้นอยากเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่ากลุ่มคนที่เข้ารอบหรือว่าทำสร้างรายได้ได้แล้วนะคะถ้าเรามีคลิปขึ้น วันหนึ่งหลายๆคลิปนะคะ ไม่ต้องลงแค่คลิปเดียวก็ได้นะคะแต่เอาดูว่าความยาวให้มันเหมาะสมนะคะ มันจะสร้างเงินให้เราได้นะคะยิ่งลงคลิปเยอะรายได้มันยิ่งเข้ามามากนะคะเพราะว่าคลิปเยอะ เขาเวลาเขาวางขายยาให้ก็จะหนาแน่นขึ้นนะคะแต่ถ้าลงคลิปเดียวจะยาวหรือจะสั้นก็เหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าคลิปนั้นยิ่งปังก็อาจจะได้รายได้เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะอยู่ที่ความยาวของมันเนาะ ซันญ่าก็เนี่ยเงินโอนเข้าอีกแล้วนะคะจากเดือนก่อนโอนเข้าเดือนนี้โอนเข้าเป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ได้เงินเดือนของ YouTube เข้ามานะคะ เมื่อเดือนก่อนนั้นก็ได้มา เกือบ300เหรียญนะคะ200เหรียญเนาะ เดือนนี้ก็มีมาอีกนิดหน่อยนะคะแต่พอให้เขาได้โอนหาเราได้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมมาย้อนหลังให้คลิปถึงแม้จะไม่มีคนดูเยอะแต่คนดูครบนะคะมันก็ทำให้คนที่เป็นเจ้าของช่องมีรายได้นะคะ ถ้าเราเห็นคลิปเขาเยอะดูน้อยนะคะรายได้นั้นก็จะเข้ามาน้อยมากเลยนะคะต่อให้มี ยอดคนติดตามมากมายนะคะแต่คนดูแค่ ไม่ถึง3วินาทีไม่ถึง10วินาทีก็กดเลื่อนอย่างเงี้ย ก็นับว่าน่าสงสารคนที่เป็นเจ้าของช่องนะคะ ถ้าเราอยากจะเป็นผู้ชมที่ดีนะคะเราเป็นผู้ติดตามที่ดีนะคะ ดูว่าเนื้อหาสาระที่ เราลงให้เราเล่าสู่กันฟังให้ฟังนั้นเป็นยังไงเนาะ อย่างชีวิตของเราก็คือเป็น เจ้าของบังกะโลนะคะเจ้าของบังกะโลกับอดีตเป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ ไปอยู่ต่างแดนเป็นต่างด้าวอยู่ประเทศอเมริกาเนาะ ก็ไปแบบ ไกลมากนะคะ คือนั่งเครื่องบินประมาณ24 ชั่วโมงนะคะวันกับคืนนะคะกินนอนกินนอนกินนอนอยู่ในเครื่องบินประมาณ7หรือ8ครั้งนะคะเครื่องบินก็ต่อ2ครั้งนะคะ13 ชั่วโมงจากลอสแอนเจลิสมาถึงที่กรุงโซลหรือว่าถึงไทเปที่ไต้หวันนะคะ ก็กินนอนกินนอนอยู่ในนั้น 3-4 ครั้งนะคะ แล้วพอหลังจากที่เราขึ้น เครื่องมาถึงเมืองไทยก็อีก1ครั้งหรือ2ครั้งถึงจะลงค่ะอีก6ชั่วโมงนะคะ ถ้าต่อจากไต้หวันมาก็อีก6ชั่วโมง ต่อจากนาริตะญี่ปุ่นก็อีก6ชั่วโมงนะคะ หรือต่อจากกรุงโซลประเทศเกาหลีนะคะ โซล Korea นะ ก็อีก6ชั่วโมงเช่นกันนะคะ กินอีก2มื้อนะคะ ถึงจะถึงเมืองไทยเนาะ การไปอเมริกาไกลมาก เพราะเราต้องนอนอยู่ในเครื่องบิน1วันกับ1คืนนะคะ เสียเวลาไป1วันกับ1คืน แล้วทีนี้เราจะกลับมาเหมือนข้ามไปฝั่งลาว ข้ามไปฝั่งเขมร ข้ามไปฝั่งพม่าเนี่ย มันคนละเรื่องกันเนาะ มันก็เลยกลายเป็นเกิดความทั้งอดทนแล้วก็อดกลั้นนะคะ ของคนที่เข้าไปทำงานอยู่ต่างแดนเนาะ แล้วอีกเรื่องนึงก็คือการทำให้เรายิ่งเห็นไกลนะคะ เราไปต่างประเทศเนี่ย เราได้เรียนรู้1กฎหมายบ้านเขานะคะ เรียนรู้ที่2คือการทำตามกฎหมายของบ้านเมืองเขานะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่3คือการเสียภาษีเพื่อให้เราได้อยู่ที่นู่น หลังจากเราปลดเกษียณแล้ว เราจะได้ ค่าตอบแทนในการเป็น คนที่กินเงิน Social Security หรือเปล่านะคะ หรือว่าเราจะได้กินเงิน Welfare Food Stamp Welfare กับเขาไหมนะคะ เหมือนบ้านเราที่คนอายุ 60 ปีแล้วถึงจะได้เงินคนชรานะคะ สนับสนุนเดือนละ 600 บาทนะคะ แต่อยู่อเมริกาเขาจะเดือนละ 500-600 เหรียญเหมือนกันเช่นกันนะคะ แต่ว่าเงินเหรียญกับเงินบาทมันแตกต่างกันนะคะ ตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนตัวนะคะ ก็กลายเป็น 36 บาท คนที่มาต่างบ้านต่างเมืองมาเที่ยวเมืองไทยก็จะได้กำไรอีก3จาก 33 บาท เพิ่มมาอีก 3 บาทเป็น 36 บาทนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเอามาแบ่งปันเนาะว่าการเดินทางการเสียเวลาที่เราไปอยู่นอกเมือง